ดาวเทียมตอนนี้ในท้องฟ้าเนี่ยน่าจะมีประมาณสัก 8,000 ดวง 55% ตอนนี้เป็นของ Starlink จีนวางแผนครับอีก 7 ปีครับจะไปเหยียบดวงจันทร์โดยใช้ดินดวงจันทร์ทำอิฐสำหรับงานวิจัย โดยใช้เทคโนโลยี 3G ในการสร้างสถานีอวกาศบนดวงจันทร์นะครับ 10 ปีข้างหน้าเราจะเห็นมนุษย์อวกาศจีนไปอาศัยอยู่บนสถานีวิจัยบนดวงจันทร์ครับสงครามขีปนาวุธขีปนาวุธมันมีหลายแบบนะครับแต่แบบที่เขาใช้รบกันจริงๆเนี่ยมันมี 2 อย่างเท่านั้นเองก็คือ ballistic missile กับ cruise missile ขีปนาวุธประเภทหนึ่งที่ใช้ในการเคลื่อนที่แบบ projectile ก็คือ ballistic missile หมายความว่าเวลาเรายิงขีปนาวุธข้ามทวีปเราจะยิงขึ้นสู่อวกาศนะครับอวกาศนี่เราไม่ทราบว่าระยะทางเนี่ยที่ยิงมันเท่าไหร่กันแน่แต่ที่แน่ๆคือมันต้องเข้าสู่อวกาศเพื่อเหตุผลก็คือว่ามันใช้ projectile หลายท่านเรียนฟิสิกส์มาก็จะเข้าใจว่า projectile คือการวิถีโค้งมันจะตกมาด้วยวิถีโค้งฉะนั้นระยะทางของขีปนาวุธมันจะเป็นระยะทางร้อยพันหมื่นขึ้นอยู่กับวิถีโค้งที่เราต้องการ เราก็จะยิงหัวรบไปยังเป้าหมายของที่เราต้องการโดยใช้พลังงานช่วงสั้นๆนะฮะส่วนใหญ่แล้วขีปนาวุธพิสัยไกลเนี่ย มันจะยิงเข้าไปในชั้นบรรยากาศในขณะที่ขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM เนี่ยมันจะถูกปล่อยไปในห้วงอวกาศเรียกว่าการบินใต้วงโคจรนะฮะ ballistic missile คืออาวุธปล่อยชนิดหนึ่งที่ส่งหัวรบ1หัวรบหรือมากกว่าจะเป็นหัวรบธรรมดาหัวรบธรรมดาหมายความว่ามันเป็นระเบิดธรรมดานะครับหรือเป็นหัวรบนิวเคลียร์ซึ่งมีอำนาจทำลายล้างสูงหรือจะเป็นลักษณะของหลายหัวรบกระจายไปหลายพื้นที่ก็ได้ครับฉะนั้นแรงขับเคลื่อนทั้งหมดมันก็ขึ้นอยู่กับจรวดที่ขับเคลื่อนว่าจะเป็นจรวดแบบไหนจรวดระยะไกลระยะใกล้นะฮะการยิงขีปนาวุธขึ้นไปอยู่ระดับสูงความเร็วก็ยิ่งสูงครับที่เขาเรียกว่า supersonic ประเทศที่มีขีปนาวุธ 5 ประเทศที่ผมจะอ่านให้ฟังตอนนี้ก็คือว่ารัสเซียมี 1,561 เฉพาะ ballistic missile นะครับซึ่งมีวิถีการยิงถึง 18,000 กิโลเมตรนะฮะประเทศที่ 2 ที่มีจำนวนน้อยลงมาก็คือสหรัฐอเมริกา 1,300 หัวรบ 16,000 กิโลเมตรประเทศที่ 3 ก็คือประเทศจีนครับมี 424 หัวรบก็คือ 13,000 กิโลเมตรแล้วก็มีตุรกีครับไม่น่าเชื่อตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นตุรกีแล้วครับ 322 ก็มีวิถีสั้นๆครับเพราะว่าตุรกีอยู่ในยุโรปศัตรูเขาก็อยู่ใกล้ๆคือรัสเซียนั่นเองเขาก็เลยยิงใกล้ๆ North Korea ครับ South Korea ครับสองประเทศนี้ก็เป็นคู่แข่งถาวรเขาก็มีคนละ 200-300 นะครับ ballistic missile นี่จริงๆแล้วเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปที่มีระยะทางไกลหรือใกล้อย่างยกตัวอย่างของจีนนี่มีตงฟง 21 ตงฟง 26 ที่เป็น ขีปนาวุธหลักตงฟง 21 นี่ก็จะยิงประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ถึง 3,000 กิโลเมตรนะฮะแต่ถ้าเป็นตงฟง 26 นี่จะเป็นระยะทาง 5,000 กิโลเมตรขึ้นไปนะฮะซึ่งระยะที่เขาหวังผลก็อย่างตงฟง 21 ก็จะมุ่งหวังที่เกาะไต้หวันนะฮะตงฟง 26 ก็จะมุ่งหวังที่ไปถึง เกาะกวมนะฮะในวิถียิงเขานะฮะนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของขีปนาวุธที่เรียกว่า ICBM แล้วครับระยะทางหมื่นกิโลเมตรขึ้นไปนะฮะถ้าเราใช้กันจริงๆในเรือรบหรือในเครื่องบินรบหรือว่าเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีจรวดเนี่ยเขาก็จะสามารถใช้คำว่าขีปนาวุธร่อนหรือ cruise missile คือ cruise missile มันขับเคลื่อนด้วยเครื่องบินไอพ่นเหมือนกับเครื่องบินนะครับมันก็มีระยะทางยิงก็ไม่ค่อยไกลมาก100กิโล200กิโลอย่างนี้นะครับขีปนาวุธร่อนเนี่ยมันจริงๆแล้วมันมีการยิงด้วยความแม่นยำเพราะมันมีการบังคับโดยการใช้ GPS แล้วก็มีการบังคับตำแหน่งด้วยแรงเฉื่อยหรือมีเซ็นเซอร์กับความเคลื่อนไหวนะครับการอาศัยแรงโน้มถ่วงในการจับทิศทางหรือว่าขีปนาวุธอยู่ในเส้นทางที่ตั้งโปรแกรมไว้แล้วแล้วมีการใช้กล้องด้วยนะครับกล้องที่อยู่ในจรวดเนี่ยคอยดูนะทิศทางหรือว่าคอยดูเป้าหมายว่าถูกต้องไหมก่อนที่จะระเบิดครับอันนี้คือจุดมุ่งหมายของ ขีปนาวุธขีปนาวุธอาจจะเป็นสิ่งที่เราคุ้นชินกันมาอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่ทำให้มันมีพลานุภาพหรือมีความแข็งแรงหรือมีความแม่นยำได้เนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับระบบ ที่เรียกว่าระบบดาวเทียมครับดาวเทียมตอนนี้ในท้องฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะมีประมาณสัก 8,000 ดวงนะฮะ 55% ตอนนี้เป็นของ Starlink ความหมายก็คือว่า Starlink เนี่ยเป็นระบบเครือข่ายดาวเทียมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของ SpaceX นะครับหรือ Elon Musk ที่เป็นคนสร้างขึ้นมาฉะนั้นการที่เขาใช้ระบบดาวเทียมในการนำร่องหรือระบบดาวเทียมในการที่จะสื่อสารทั่วโลกเนี่ยใช้ Starlink โดยใช้ดาวเทียมที่เรียกว่าดาวเทียมที่อยู่ในวงโคจรต่ำหรือว่า LEO นะครับดาวเทียม LEO เนี่ยจริงๆระยะจากพื้นมันประมาณ 1,200 ไมล์นะฮะหรือประมาณ 1,500 กิโลเมตรนะฮะไม่เกินนั้นก็คือดาวเทียมที่อยู่ในวงโคจรต่ำดาวเทียม LEO ควบคุมพื้นที่ได้ไม่มากเหมือนกับดาวเทียมค้างฟ้าดาวเทียมค้างฟ้าหมายความว่าเป็นดาวเทียมที่มีความสูงประมาณ 20,000 ไมล์หรือ 25,000 กิโลเมตรนะฮะก็เป็นดาวเทียมหนึ่งที่เป็นดาวเทียมที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าดาวเทียมวงโคจรสูงที่อยู่ห่างไกลจะมีรัศมีครอบคลุมพื้นที่โลกยิ่งสูงก็ยิ่งครอบคลุมมากใช่ไหมฮะถ้ายิ่งต่ำก็ยิ่งครอบคลุมน้อยแต่ว่าสิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้ก็คือว่าใช้ดาวเทียม LEO หรือวงโคจรต่ำเพราะเหตุผลว่าเขาต้องการที่จะให้มันครอบคลุมพื้นที่ทุกตารางนิ้วในโลกมันก็เลยมีประเด็นว่าการที่จะส่งดาวเทียมพวกนี้เข้าไปในท้องฟ้ามันก็เลยต้องใช้จำนวนมากจีนวางแผนครับอีก 7 ปีครับจะไปเหยียบดวงจันทร์โดยใช้ดินดวงจันทร์ทำอิฐสำหรับงานวิจัยโดยใช้เทคโนโลยี 3G ในการสร้างสถานีอวกาศบนดวงจันทร์นะครับสถานีวิจัยดวงจันทร์เนี่ยจะอยู่ทางขั้วโลกใต้ของดาวบริเวณของโลกนี่นะครับคือดวงจันทร์นี่แหละครับให้เสร็จภายในปี 2573 นักวิทยาศาสตร์จีนได้ทดลองเทคโนโลยี 3D ในการผลิตอาคารครับโดยใช้ทรายจากดวงจันทร์นี่นะครับเป็นวัตถุดิบในการผลิตอิฐนะครับแล้วก่อสร้างปริ้นออกมาเป็น 3D ก็คือเป็นก้อนแล้วก็เป็นสถานีอวกาศก้อนอิฐเนี่ยทำการวิจัยมาแล้ว7 ปีครับก็มั่นใจว่าสามารถสร้างสถานีอวกาศโดยใช้อิฐที่พิมพ์ออกมาจาก 3D Printing วัสดุดิบคือทรายในบนดวงจันทร์จีนยังจะเสนอตัวเองให้มนุษยชาติเห็นว่าจีนมีความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังในการสำรวจอวกาศและเป็นชาติหนึ่งที่มีความสำเร็จในการสำรวจอวกาศ โดยจรวดที่มีชื่อเสียงเรียกว่าจรวดลองมัชครับจรวดลองมัชนี่จริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรครับจรวดลองมัชนี่มันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า เทคโนโลยีโซเวียตบวกกับเทคโนโลยีอเมริกันนะฮะ ซึ่งจีนได้รับการถ่ายทอดจากโซเวียตในช่วงสงครามเย็นและได้รับการถ่ายทอดจากสหรัฐจาก นักวิทยาศาสตร์ที่ผลิตจรวดนะครับแล้วก็ย้ายมาที่เมืองจีนเพื่อจะสอนจีนสร้างจรวดนะครับ10 ปีข้างหน้าเราจะเห็นมนุษย์อวกาศจีนไปอาศัยอยู่บนสถานีวิจัยบนดวงจันทร์ครับและในช่วงนั้นเราก็จะพัฒนาตัวเองจากการที่ส่งสถานีส่งคนไปอยู่บนดวงจันทร์เป็นการถาวรแล้วก็พัฒนาเป็นสถานีส่งจรวดจากดวงจันทร์ไปดาวอังคารอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้เรามาดูสิ่งที่เรียกว่าความขัดแย้งของสหรัฐกับจีนซึ่งมีแน่ๆคือ2กองทัพ สหรัฐจีนทั้ง2ประเทศมีกองทัพที่เรียกกองทัพอวกาศครับโดยที่กองทัพอวกาศของจีนนี่ก็เรียกว่า The People Liberation Army Strategic Support Force ALASF นะก็มี ความเป็นกองทัพอวกาศอย่างไรชื่อมันไม่ได้บอกว่าเป็นกองทัพอวกาศนะครับแต่มันเป็นกองทัพที่เอาไว้สนับสนุนทางยุทธวิธียุทธศาสตร์ strategic ก็แปลว่ายุทธศาสตร์ครับ support ก็แปลว่าสนับสนุนนะครับการสื่อสารแบบ เฮกตาเฮิร์ตคือความเร็วความถี่สูงมากนะฮะเพื่อจะบรรจุข้อมูลได้มากนะครับล่าสุดก็จีนเลยใช้เน็ตที่เรียกว่าเน็ตเลเซอร์แล้วครับเน็ตเลเซอร์ดาวเทียมนี่แหละครับถึงเป็น 6G ที่แท้จริงเน็ตเลเซอร์ดาวเทียมเนี่ยใช้ได้ถึง10 กิกะไบต์ตอนนี้เราส่งจริงๆแล้วเราส่งได้แค่เป็นคลื่นนะครับส่งได้แค่เมกะไบต์เท่านั้นเองกิกะไบต์ก็หมายความว่ามันเพิ่มไป100 เท่านะฮะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราสามารถยิงเลเซอร์ขนาด 500 มิลลิเมตรเนี่ยที่พัฒนาผ่านดาวเทียมจีหลินนะครับโดยบริษัทดาวเทียมที่เรียกว่าฉางกวางนะครับได้สื่อสารแสงเลเซอร์ระหว่างดาวเทียมสู่ภาคพื้นดินด้วยอัตรา 10 กิกะไบต์ per sec กิกะไบต์ per sec ครับกิกะไบต์กับจิกะไบต์กันเดียวครับออกเสียงให้มันชัดๆก็กิกะไบต์อุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารดาวเทียมที่เรียกว่าเลเซอร์เนี่ยเรียกว่าระบบอินเทอร์เน็ตสมัยใหม่ที่เป็น 6G นี่แหละครับช่วยปรับปรุงคุณภาพประสิทธิภาพของธุรกิจในการบริการระยะไกลนะครับโดยยิงเลเซอร์จากดาวเทียมเข้าไปสู่ภาคพื้นดินในจานรับเนี่ยครับตัวนี้จะทำให้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการส่งสัญญาณสื่อสารจากดาวเทียมไปสู่ภาคพื้นดินด้วยความเร็วแล้วก็ด้วยความแม่นยำแล้วก็สิ่งสำคัญคือได้ปริมาณสูงถึง10 กิกะไบต์